อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูยำตะไคร้กุ้งสด นำตะไคร้มาหั่นซอย แล้วก็หอมแดง ซอยหอมแดงนะคะ ซอยพริกจินดาทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ ขึ้นฉ่าย แล้วก็ผักชีฝรั่ง หั่นเป็นท่อนๆค่ะ หั่นมะนาว นั้นต้มน้ำให้เดือด แล้วก็นำกุ้งสดไปลวกค่ะ ลวกไม่ต้องสุกมากนะคะ เอาสุกปานกลางปานกลางค่ะ พอสุกได้ตามความต้องการแล้ว ตักขึ้นแล้วมาน็อกน้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นจัดเลยนะคะ จากนั้นก็มาทำน้ำยำกันต่อค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา บีบมะนาว จากนั้นก็คลุกๆให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่หอมแดงแล้วก็พริกจินดา จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่กุ้งลงไปค่ะ คลุกคลุกคลุกน้ำยำให้เข้ากับกุ้ง สุดท้ายโรยผักชีฝรั่งกับขึ้นฉ่ายนะคะ เสร็จแล้วนำมาเสิร์ฟใส่จานค่ะ เป็นไงบ้างคะ ยำตะไคร้กุ้งสด ทำง่ายมากเลยค่ะ ส่วนผสมก็น้อย ลองทำตามกันดูนะคะ